แอฟทักษอรน้องปีใหม่อวยพรวันเกิดน้าพุฒเอ็นดูสาวน้อยพูดได้น่ารักมาก เรียกว่าเป็นมิตรภาพความน่ารักของคนในวงการบันเทิงที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆค่ะสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับครอบครัวของนางเอกสาวจุ๋ยวรัทยาล่าสุดค่ะในวันคล้ายวันเกิดของดีเจหนุ่มพุฒพุทธิชัยอายุครบสามสิบหกปีทางด้านแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ก็ได้โพสต์คลิปอวยพรวันคล้ายวันเกิดส่งผ่านทางอินสตาแกรมงานนี้ก็ทำเอาน้าพุฒน้าจุ๋ยที่ได้ฟังต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักโดยบอกว่าน่ารักจังเลยขอบคุณมากๆเลยรักทั้งสามคนเลยครับ
Happy birthday
Happy birthday ค่ะ
ขอให้นพุฒนะคะ เป็นคุณพ่อที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
คนนี้ก่อน
ขอให้น้าพุฒมีความสุขมากๆนะคะ และเดี๋ยวพวกเราสัญญาว่าพวกเราจะไปช่วยเลี้ยงน้องค่ะ
ขอให้น้าพุฒแข็งแรงนะคะ ดูแลแม่จุ๋ยนะคะ ดูแลให้ปีด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวปีจะไปช่วยดูแลลูกเองค่ะ
คิดถึงนะค
คิดถึงค่ะวัน
คิดถึงค่
ะ
นี้ไม่ได้ไปหา
ะ
แต่เดี๋ยวจะหาโอกาสไปเจอกันเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย